เอาละครับกราบสวัสดีแม่เอาบองปโอนเด็กโนซอโนแซระบาดพบกับผมเช่นเคยนะกะเมร์สล็อตนะวันนี้เราอยู่กับทุน88บาทนะ bet ละ4บาทเริ่มต้นเลยนะ bet ละ4บาทมาไอ้หนุ่ม รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะอยู่กับผมเหมือนเดิมขมาชมโอม โอเคมาไอ้หนุ่ม มาเอาดิ ยังไงต่อครับผมยังไงต่อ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  คลิปที่เราก็บวกมานะกลมๆรวม1,000 กว่าบาทนะ2,000 กว่าบาทนี่แหละผมลืมเหมือนกัน ใช้เงินเพลินไปเลย พอได้แค่นี้ทุกคนพออยู่พอกินไม่ประงงไม่ประมาท มีเงินใช้ก็มีความสุขแล้ว ถ้าไม่มีเงินใช้ก็ไม่มีความสุขเรามาดูคลิปนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ผมก็เอานะก็ตอนนี้ผมเริ่มคล่องเรื่องการเงินแล้วนะทุกคนนะก็โอเคก็ไม่เป็นไรหลังจากรถชนมาก็ ผมบอกเลยจนก็มาหาเอาจากนี่เลยทุกคนมาไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะไม่แนะนำให้ทำตามนะดูเป็นความสนุกความเพลิดเพลินนะมาไอ้หนุ่มต่อเลย เข้า scatter ดอกนี้ ครับผมเรามาลุ้น scatter ดอกนี้กันเลยดีกว่านะทุกคน มา โอ้โหหัวเขียวมาเลยครับสวยๆยังไงต่อครับผม มาเลยครับผม มาโอ้เอมาสวยโอ้หัวม่วงโอ้โหวัดปังเข้าไปเฮ้ย หัวม่วงไม่มาว่ะแถว3เสียใจเสียใจจริงๆเลยมันเสียใจซะจริงเลยนะ ขำๆกันไปนะทุกคน มา ต่อกันเลย หัวเขียวมานี่ครับผม57บาท ยังไงต่อยังไงต่อครับผมยังไงต่อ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 โอ้ เงียบเลยเว้ยคลิปนี้ทรงเงียบๆว่ะทุกคน คลิปนี้แม่งทรงเงียบๆว่ะ เกลือไหมนี่ อย่าให้เกลือเลยไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีตังค์ใช้139บาทรางวัลรวมนะทุกคนนะ นี่ก็บวกมา90กว่าบาท บวกน้อยไปเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่บวกก็พอคลิปนี้ผมเอาแค่บวกก็พอแล้วนะ ผมไม่ มักใหญ่ไฟสูงผมไม่หวังมากเอาแค่นี้นิดพอติดกินแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ผมจะบอกนะทุกคนนะเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเอาเท่าไหร่เราเอาแค่เท่านั้นนะทุกคนอย่าไปเกินตัวอย่าไปเกินเลยไม่งั้นมันจะเสีย เอาแค่แบบตั้งเป้าแค่นั้นแหละ เราว่าได้แค่นี้โอเคพอแล้วคือจบเลยนี่หัวฟ้าสวย วัดปังเข้าไปอีก50บาทนะ ยังไงต่อครับผมอุ้ยหัวเขียวไม่มาแถว2เว้ย แหม่เศร้าเศร้าเศร้าใจมา scatter ลุ้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโอ้โหไม่มาเว้ยแหม่ เคมาสวยงามครับผมยังไงต่อ โอเคครับสวย ยังไงต่อครับผม หัวฟ้าอ่ะคอมเมนต์วันละคำผมลืมบอกทุกคนนะวันนี้ผมคอมเมนต์วันละคำผมเสนอคำว่างุยเด็กนะงุยเด็กก็ง่วงนอนนะ งุยเด็กครั้งเลยง่วงนอนมาก ผมงุยเด็กขมาดงุยเด็กครั้งเลย แปลว่าง่วงนอน งุยเด็กง่วงนอนนะทุกคนเอาไป โอ้เลยเอาไปใช้กันได้นะ มา ต่อคำสวยงามผมยังไงต่อครับผม ผมว่ารอบนี้เกลือแน่นอนว่ะไม่มีแบบว่า ก็คือไม่มีสะเทือนเลย <laughs> ไม่มีสะเทือนแบบปังก็ปังแบบเน้นๆนะเหมือนคลิปก่อนนะทุกคนทุกคนผมฝากคลิปก่อนก่อนด้วยนะทุกคนนะผมฝากคลิปก่อนๆของผมด้วยนะทุกคนนะ วิวโอ้โหเขา scatter มาน้ำมัน scatter ผมฝากคลิปก่อนๆด้วยนะวิวน้อยมากเลยนะทุกคนนะผมฝากขอความกรุณาทุกคนด้วย สำหรับคนละ1วิวแค่นี้ผมก็มีกำลังใจให้ช่องกะเมสล็อตทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ โอเคคิวมาแถวแรก ไม่มาเฮ้ยคิวไม่มาแถวแรกว่ะ แม่ เงียบเงียบเงียบเฉียบเลย เงียบเฉียบ เงียบวันนี้เงียบโอเควันนี้เงียบผมรู้แล้ววันนี้ผมเงียบคือว่า พอจะได้บวกมาปุ๊บผมก็จะพอเลยพอจะได้บวกนะผมก็จะพอเลย โอเคเรามาดูทุนรวมกันดีกว่า54 บาท ไม่เป็นไรโอเคนี้ก็พอละ แค่นี้ก็พอก็ได้มาไม่พอหรอกกดต่อดีกว่า อย่ารอช้า เดี๋ยวแป๊บนึง เอายังไงดีวะเพิ่ม bet ดีกว่า8 บาท โอเค เพิ่ม bet ไปที่8 บาทโอเคมา สวยงาม สวยงามไม่ไหวปังเข้าไปอีกผม19 บาทนะยังไงต่อปังเข้าไปโอ้โห แม่หัวฟ้าไม่มาว่ะแถว3หัวน้ำเงิน แม่ไงเงี้ย4 บาทนะ มาไอ้หนุ่มปังเข้าไปอีกหัวเขียวมาแถว2มาชั่วปังเข้าไปอีกปังเข้าไปอีกผม14 บาทนะ มาโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องหัวแดงไม่มาว่ะเฮ้ยโอ้ หัวแดงไม่มาไม่มาโอ้โหมาว่ะ14 บาทเฮ้ยหัวฟ้ามาแถวแรกสวยนี่ โอ้ไม่มาโอ้โห scatter ดอกนี้ scatter ดอกนี้ครับเรามารุ้น scatter ดอกนี้กันเลยดีกว่านะทุกคนนะ มารุ้น scatter ดอกนี้ เอางี้ทุกคน scatter ดอกนี้ผมพอเลยได้กี่บาทผมก็เอาเพราะวันนี้ดูทรงแล้วมันน่าจะเกลือทุกคนมันไม่ปัง จริงๆ ดูตานี้มันน่าจะไม่ปังนะเอาแค่ scatter ครั้งนี้พอแล้วก็พอเลยนะทุกคนนะได้กี่บาทผมก็เอา ได้ทุนก็เอาขาดทุนก็เอาขาดทุนก็เลิก <laughs> มาไอ้หนูต่อ ต่อไป เอ้ยเงียบเถอะเนาะวะ เงียบเถอะเนาะ เงียบจริงวะเจ๊ปังโอ้โห76 บาทยังไงต่อครับผม เคมาสวยงามเฮ้ยหัวเขียวมาไม่โอ้ปังเฮ้ยหัวเขียวมาแถวสองแถวแรกแถวสองไม่มา โอ้โห182 บาทนะทุกคน มาอย่างน้อยก็บวกมาแล้วนิดนึงนะทุกคนอย่างน้อยก็บวกมาแล้วนิดนึงปังเข้าไปโอ้โห เคช่วยชีวิตเฮ้ยยังไงต่อ10มาอีก76 บาท514 บาทแล้ว เอาแค่นี้แหละผมเอาแค่นี้ทุกคน รู้สึกว่าตารอบนี้มันจะเกลือนะ รอบนี้มันจะไม่ได้เยอะทั้งหมดรวม476 บาท เรามาดูทุนทั้งเรามาดูรางวัลทั้งหมดดีกว่า557 บาทนะก็บวกกันไปนะ เอาแค่นี้ก็พอทุกคนผมดูทรงตาถ้าผมกดอีกมันน่าจะเกลือ เราควรคำนึงถึงนะจุดนี้ด้วย สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องกะแมสล็อตด้วยเด้อสำหรับวันนี้กับผมขมาชมโอมก็ลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วฝากติดตามคลิปก่อนๆผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ